สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัส ตอนนี้แม่ไผ่อยู่ที่หมู่บ้านที่ชื่อว่า Kortenberg ค่ะ วันนี้แม่ไผ่มาเดินตลาดอีกแล้ว พอดีเช็คสภาพอากาศแล้วว่าวันนี้ อาจจะฝนไม่ตก มีครึ้มๆหน่อยๆ อาจจะมีแดดออกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอ่ะมาแล้วมีแดดนิดนิดนึงก็ยังดี ก็เลยว่าวันนี้จะออกมาเดินตลาด ที่หมู่บ้านชื่อว่า Kortenberg ค่ะ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับ หมู่บ้านแม่ไผ่เลยค่ะ ขับรถมาแค่ประมาณ ไม่ถึง10นาทีเลยค่ะ แป๊บเดียว ตอนนี้นะคะ ตอนนี้อยู่ที่โบสถ์ค่ะ พอดีแม่ไผ่มาจอดไกลนิดนึง เพราะว่าตรงตลาดเนี่ย ตลาดจะจัดอยู่ตรงแถว หน้า City Hall แต่ว่า ก็เลยมาหาที่จอดตรงโบสถ์ โบสถ์ก็จะอยู่ห่างจากตลาดประมาณ 350 เมตร อาจจะได้ยินเสียง เด็กๆนะคะ จะให้ดูเนาะ ตรงนี้จะเป็นโรงเรียนค่ะ เป็นโรงเรียนประถมของหมู่บ้านนี้ค่ะ ชื่อ The Regenboog Regenboog <laughs> แปลว่าสายรุ้งอะค่ะ นี่เด็กๆเด็กๆค่ะ จาก parking ตรงนี้นะคะ ตรงโบสถ์ที่แม่ไผ่จอดเนี่ย เราจะต้องเดินไปอีกประมาณ 350 เมตรค่ะ ไม่ไกล เดินชมบรรยากาศไปด้วยกันเนาะ Kortenberg นี่เป็นหมู่บ้านที่อยู่อย่างที่บอกค่ะ อยู่ติดกับหมู่บ้านแม่ไผ่เลย แต่ว่าไม่ค่อยจะได้มาเท่าไหร่ ถ้าจะมาก็คือพาน้องนิวส์มาแข่งฟุตบอล หรือไม่ก็เมื่อก่อน ก็จะต้องมาถ่ายรูปแบบติดบัตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร้านจะอยู่ตรงนู้น ตรงนั้นนะคะ ร้านตรงนั้นเป็นร้านถ่ายรูป แต่ทุกวันนี้ก็ไม่ต้องพึ่งร้านถ่ายรูปเท่าไหร่แล้วนะ เพราะว่าตาม gemeente ตาม City Hall ตามที่ว่าการ ของเมืองอะค่ะ จะมีตู้แบบตู้ถ่ายรูปสติกเกอร์ให้ถ่าย <laughs> ที่หมู่บ้านแม่ไผ่ก็เหมือนกัน เวลาจะไปติดต่อ เราต้องใช้รูป2นิ้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ แค่ถ่ายรูปในตู้สติกเกอร์ค่ะ ก็จบเลย นี่เราเดินไปเรื่อยๆเนาะ จะได้ยินมีเสียงเด็กๆนะคะ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ยินแหละ ก็เนี่ยก็อย่างที่บอกเดินผ่านโรงเรียน บ้านที่อยู่ใกล้โรงเรียนก็จะ มีเสียงเด็กๆทั้งวันละค่ะ ช่วงไหนที่เป็นช่วงพักเขาก็จะออกมาเล่นกันอย่างเงี้ยแหละ ตอนนี้เวลาประมาณ 10 โมงกว่าๆเด็กๆคงออกมาพักเบรกเนาะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ อยากจะให้เห็นบรรยากาศสองข้างทางไปด้วยเนาะ ก็นี่แหละค่ะ เดินผ่านบ้านเรือน ผ่านบ้านผู้คนเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นบรรยากาศ ถ้าแดดดีก็ท้องฟ้าจะสวยกว่านี้ค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะ ถือว่าแดดก็ดีนะ ฝนไม่ตก อากาศไม่หนาวมาก ประมาณ 7-8 องศาค่ะ ถือว่าไม่หนาว โอเค ถ้าไม่มีลมก็โอเคเลย นี่ เราจะถึงตลาดกันแล้ว <laughs> เมื่อกี้มาวนหารถอยู่แถวๆเนี้ยค่ะ เอ้ยไม่ใช่มาวนหาที่จอดรถอยู่แถวๆเนี่ย ซอยแถวนี้ไม่มี มาแล้วเราถึงตลาดแล้วค่ะ ตื่นตาตื่นใจได้มาเดินตลาดอีกแล้วค่ะวันนี้ ดูร้านแรกกันเนาะ นี่มีอะไรเอ่ย อ๋อ มีพวกของเครื่องใช้ อุปกรณ์ต่างๆในการทำความสะอาดบ้าน อันนี้เป็นที่รองแบบกันร้อนเนาะ รองหม้ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม้กวาด อันนี้ไม้กวาดพื้นแบบเปียกเนาะ กวาดน้ำอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม้กวาดแบบกวาดฝุ่นกวาดอะไร ค่ะ <laughs> น้องหมาเมื่อกี้ <laughs> อันนี้เป็นไม้กวาดหยักใยเอาไว้กวาดหยักใยนะ อุ้ยนิ่มดีจัง ค่ะ ตรงนี้จะเป็นอันนี้ค่ะ เขาเอาไปปูโต๊ะเนาะ เป็นผ้าปูโต๊ะแบบเป็นพลาสติก เนี่ยค่ะ สีสันสวยงาม หลายลายเลย นี่ตรงนี้จะ อันนี้น่าจะเป็นพลาสติกแบบนิ่มๆ เอาไว้รองก่อนจะปูตัวนี้อีกทีค่ะ ก่อนจะปู ผ้าปูโต๊ะตัวนี้อีกทีแบบกันกระแทกเวลาตัดขนมปังอะไรเงี้ย มันจะมีแรงที่แบบกดลงไปที่โต๊ะ โต๊ะจะได้แบบ ถ้าเอาตัวนี้ไปปูก่อน โต๊ะจะได้ไม่แบบว่าไม่สึกไม่ล้อไม่มีรอยอะไรเงี้ย อันนี้จะเป็น shop trolley <laughs> โห 25 ยูโรแล้วค่ะเนี่ย อันเนี้ย ลายแบบลายสก๊อตอะไรเงี้ยเนาะ ตรงนี้จะเป็นร้านขาย ปลา ว้าว ร้านขายปลาค่ะ นี่เป็นร้านขายผลไม้ค่ะ ร้านขายผลไม้ มีเยอะเลยนะของ มีผักเยอะเลยค่ะ มีสะระแหน่ด้วยนะ มีสะระแหน่ มีบรอกโคลี มี แตงซูกินี่หรือแตงโคเชต โอ้หอมหัวใหญ่มากค่ะ เบอเริ่มเลย ไปต่อค่ะ นี่เขาจะบอกราคาวาฟเฟิลด้วยนะ นี่เป็นร้านวาฟเฟิล หอมจังเลยอ่ะ เป็นร้านวาฟเฟิล คือที่ Kortenberg นี่ก็ ร้านรวงไม่ได้เยอะมากที่เหมือนที่เมืองเลอเวิร์นนะคะ อันนี้จะเป็นร้านขายขนมปังค่ะ โอ้น้องหมาสองตัว น่ารักมากเลย น่ารักมาก <laughs> น่ารักมากเลยมาซื้อขนมปังกับเจ้าของ อ๋อถ้าน้องนิวส์มานี่ต้องหยุดละค่ะร้านนี้ candy candy <laughs> วันนี้ไปเรียนค่ะเด็กชายนิวส์ <laughs> เด็กชายนิวส์ภาคภูมิ อันนี้ก็เป็นร้านผักอีกร้านหนึ่งค่ะ อันนี้มีขิงด้วย แง่งขิงค่ะเนี่ย ขิง นะคะ เป็นร้านผัก ร้านผักค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มีร้านผักร้านผลไม้ ร้านผักมีร้านผักผลไม้มี2ร้านแล้วเนอะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปอีกด้านหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกแล้วค่ะ ช่วง winter เนาะร้านรวงก็จะไม่ค่อยเยอะ ต้องมาอีกทีหน้าร้อนนะคะ ร้านจะมาแบบเต็มกว่านี้อีกเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายพวก hapjes เป็นของทานเล่นอะไรเงี้ย แล้วก็มีเครื่องเคียงต่างๆ ให้จิ้มนะคะ มีซอส มีอะไรต่างๆให้จิ้ม ฮัลโหล <laughs> นะคะ นี่มีร้านขายแบบพวกผลไม้อบแห้งด้วยนะ พวกเม็ดอบแห้งต่างๆอะค่ะ เม็ดอบแห้งต่างๆเนาะ โอเค ชอบจังเลยน้องหมาสองตัวเนี่ย ขนสวยมาก อันนี้ก็เป็นร้านขายเนื้อค่ะ ร้านขายเนื้อสด แล้วก็พวกซอสเซจต่างๆ ไส้กรอกอะไรอย่างนี้เนาะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศตลาดในเมืองในหมู่บ้านที่ชื่อว่า Kortenberg ค่ะ ก็เป็นตลาดเล็กๆ มีพ่อค้าแม่ค้ามาขายน่าจะไม่ถึง 20 ล้านเนาะ ถ้าเป็นเมืองที่แบบใหญ่ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อย่างเลเวนอย่างเงี้ย ถ้าแบบ summer เลยค่ะ ร้านค้าเขาจะมาถึงประมาณ100 ร้านเลยนะคะ100ร้านค้า ตรงนี้จะมาถึง โซน ดอกไม้ โอ้ เนี่ยค่ะ พอสปริง พอเริ่มใกล้สปริงเนาะ พวก พืชตระกูลหัวต่างๆ ดอกไม้ตระกูลหัวเนี่ยเขาจะเริ่มแทงยอดออกมาแล้วค่ะ ตัวนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นอะไรหนอ อ๋อ อันนี้เป็นไฮยาซิน ไฮยาซินสีม่วงสวยจังเลย ไฮยาซิน นี่ก็เป็นดอกไม้ค่ะ ดอกไม้สวยงามสวยงาม เหล่านี้ก็คือเขาจะเพาะเลี้ยงในโรงเรือนควบคุมอุณหภูมิ นะคะ เพราะว่าปลูกข้างนอกไม่ได้แล้วค่ะ ตาย นี่ก็มีสวนถาดด้วยนะคะ สวนถาดที่แบบว่า เขาเอา ดอกไม้ตระกูลหัวอย่างเงี้ยค่ะ มาจัดเป็นถาดแล้วก็ขาย ถ้าเป็นแบบนี้เขานิยมแบบว่า อย่างสมมุติเราจะไป ทานข้าวบ้านเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถซื้อสวนถาดแบบเนี้ย ไปเป็นของฝากเขาได้ แล้วเขาก็จะเอาไปตั้งไว้ในครัวในบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่มีสวนถาดนะคะ อันนี้สวนถาด ไม้ตระกูลหัว อันนี้ไม้อะไรเนาะ น่าจะ ไม่แน่ใจไฮยาซินหรือเปล่า น่าจะไฮยาซิน นี่แหละค่ะ สวนถาด สวนถาดในกระถางรูปน้องวัว น่ารักค่ะ น่ารัก มีดอกไม้สดด้วยนะ กุหลาบ กุหลาบเหล่านี้ก็คือเลี้ยงในโรงเรือนควบคุมอุณหภูมิค่ะ อยู่แล้วแหละ เพราะว่า ไม่งั้นเขาไม่สามารถตัดมาขายได้ แบบนี้เนาะ ตลอดทั้งปี นี่ค่ะ ก็จะเป็นดอกไม้สด ทิวลิปก็เริ่มมาแล้วนะคะ ทิวลิป ทิวลิป นี่ค่ะ สวยงาม สวยงามมากเลย แม่ๆที่ชอบดอกไม้น่าจะชอบมาเดินแบบตลาดที่มีดอกไม้นะคะ <laughs> วันหลังจะพาไปเดินตลาด ตลาดต้นไม้ดอกไม้เนาะ ที่เมืองเลเวน อันนี้เอาไปจัดแบบกระถาง เอาไปจัดช่อดอกไม้นะคะ สวยสวยสวย อันนี้ขาย <laughs> ขายผักผลไม้ ร้านเล็กๆค่ะ มีตุ้มหู มีเครื่องประดับด้วยนะ นี่แหละค่ะ แล้วก็ข้างกันตรงนี้ก็จะเป็น ร้านขายถุงเท้า นะคะ ร้านขายถุงเท้า มีตุ๊กตาด้วย เอ๊ะ ตรงนี้เขามีเวทีด้วยนะคะ แสดงว่า ถ้าอากาศดีหน่อย อากาศดีขึ้นกว่านี้ เขาจะมีจัดแบบ ดนตรีร้องเพลงหรือการแสดงอะไรแน่ๆเลย เนี่ยค่ะ อันนี้คือเป็นบรรยากาศ ตรงนู้นเป็นป้ายรถเมล์ใช่ไหมคะ ตรงนู้นเป็นป้ายรถเมล์เนาะ ติดกับตรงนี้ชื่อตลาดตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ยนะคะ จะอยู่ตรงเพลน อยู่ตรงจตุจักรที่ชื่อว่า Walls Plain Walls Plain ก็จะอยู่ตรงหน้า City Hall ตรงนี้ค่ะคือ City Hall มีสถานีตำรวจ สถานีตำรวจตรงนี้ ป้ายรถเมล์ตรงนั้น ธนาคารอยู่ตรงนู้น ก็เรียกได้ว่าเป็นใจกลางหมู่บ้านน่ะเนาะ นี่แหละค่ะ เป็นใจกลางหมู่บ้าน บรรยากาศค่ะ โอ้ย แดดมาแล้ว แดดมาแล้วค่ะ คุณผู้ชม แม่ไผ่ดีใจมากเลย คือถ้าอุณหภูมิเลขตัวเดียวเนี่ยนะแล้วมีแดดแต่ไม่มีลมนะคะ ยังไงก็ไม่หนาวค่ะ จริงๆ ยังไงก็ไม่หนาว อันนี้ก็จะเป็นร้านขายเป็น boucherie ร้านขายเนื้อ นะคะ เขาก็มาแบบ เป็นรถยนต์แบบนี้เลยค่ะ ร้านเขาก็จะคือมาเป็นแวนแบบนี้ ถึงเวลาเขาก็ปิดประตู แล้วก็ขับรถกลับบ้าน หรือขับรถไปขายต่อที่เมืองอื่นเนี่ยค่ะ ดีมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็น รองเท้า ร้านขายรองเท้าค่ะ ทั้งรองเท้าของคุณผู้ชาย และคุณผู้หญิง ต้องบอกว่า <laughs> ถ้าเป็นตลาดที่เป็นช่วงระหว่าง weekday ก็คือวันทำงานอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ค่อยเห็นคนหนุ่มสาวมาเดินสักเท่าไหร่ เพราะส่วนใหญ่เขาก็จะ ทำงานกันเนาะเขาไม่ว่างกัน เขาจะว่างกันช่วงเย็นหรือไม่ก็เสาร์อาทิตย์ เคยมีนะคะ เคยมีคนที่แบบคนหนุ่มสาวที่เขาบอกว่า เรียกร้องอยากจะให้ตลาดเมืองเนี้ย ไปจัดเป็นวันเสาร์อาทิตย์แทน หรือไม่ก็ไปจัดเป็นตลาดช่วงเย็นอะไรอย่างเงี้ยแทนการจัดแบบตลาดวันพฤหัส ในช่วงเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีอีกเสียงหนึ่งจากคนที่เขาอยู่ที่นี่มานานแล้วเขาบอกว่า เมืองเนี้ย Kortenberg เนี่ย ตลาดวันพฤหัสเนี่ยมีมานานแล้ว จนมันเป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีของเมืองนี้ไปแล้วว่า ตลาดวันนี้ต้องจัดวันพฤหัสเท่านั้น แล้วก็อีกอย่างพ่อค้าแม่ค้าเขาก็มีตารางที่แบบ fix มาแล้วว่า วันนี้เขาจะต้องไปขายที่ไหน เพราะฉะนั้นการที่จะต้อง เปลี่ยนเพื่อ ให้ คนหนุ่มสาวได้มาเดินในวันอื่น นอกจากเวลาของวันพฤหัสเช้าอะไรเงี้ยเป็นเรื่องที่ยากอีกอย่างก็มีแบบหลายคนเขาก็บอกว่าจริง ๆ แล้วคนหนุ่มสาวเขาก็ไม่มาเดินหรอกตลาดแบบเนี้ย ส่วนใหญ่เขาจะไปเดินตามช็อปต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ถูกของเขาเนาะ นี่แหละค่ะเขาก็เลยยังคง ความเป็นตลาดวันพฤหัสไว้อยู่ เนี่ยแหละค่ะ ซึ่ง ตลาดวันนี้ก็มีประมาณนี้ละค่ะ เป็นตลาดเล็กๆ ตลาดเล็ก ๆ แค่นี้แม่ไผ่ก็มีความสุขแล้วได้มาเดินแค่นี้ค่ะ ถือว่าได้ออกจากบ้านแล้วได้ออกกำลังกาย แล้วก็อีกอย่างเป็นหนึ่งความตั้งใจที่ว่า อยากจะมาเดินเที่ยวเอง เดินเที่ยวคนเดียว เพราะว่าตั้งแต่ลูกโตเนี่ยก็มีเวลาว่างมากขึ้น อยากจะใช้เวลากับตัวเองให้มากขึ้น การออกมาเดินแบบนี้ก็เป็นการเดินออกกำลังกายนะคะ แทนที่เราจะเดินแถวบ้านแล้วแบบว่า ดูแค่วิวในหมู่บ้านเฉยๆอะไรเงี้ย เราก็มาเดินตลาดได้ออกกำลังกายด้วย ได้ซื้อของด้วย ได้เห็นผู้คน ได้เห็นบรรยากาศ ได้เห็นตึกรามบ้านช่อง ได้เห็นการใช้ชีวิตของผู้คนนะคะ ซึ่งมันก็ดีดีจริงๆ นั่นแหละค่ะ วันนี้มาเดินตลาด อากาศดีมาเดินตลาดวันพฤหัส Kortenberg <laughs> ตลาดเล็กค่ะ แต่ว่าก็พอได้เดินได้ดูของได้ดูต้นไม้ได้ดูอะไรเนาะ ก็เดี๋ยวยังไงถ้าอากาศดีกว่านี้ขึ้นมาอีก ร้านค้าน่าจะเยอะกว่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวแม่ไผ่จะ พาเดินมาดูอีกนะคะ พามาเดิน พาไปเดินตลาดเมืองอื่นด้วย ที่แบบว่าหลาย ๆ เมืองต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แล้วก็ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามชม ไว้เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ